ทุเรียนไซส์เข่งนะคะ ก็ ทำการเคลื่อนย้ายขึ้นรถนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ
อันนี้ก็ลูกค้าซื้อต้นละ สี่พัน นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ซื้อไป สี่ห้า ต้นนะครับ เอาไปปลูกนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้มันมีต้นที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ ยอดมันเป็นเพี้ยจักจั่นนะครับ แล้วก็เพี้ยไฟนะครับ รบกวนกินยอดนะครับ ยอดมันจะกุดนิดนึงนะอันนี้ก็คือแบบนี้เราไม่ได้ให้ลูกค้าไปนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันกินยอดร่วง ครับ แบบนี้คือเราฉีดยาไว้ไม่ค่อยดีครับนี่ครับ ก็คืออันนี้ไม่ให้ลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าผูกเชือกสีส้มไว้แล้วนี่ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้า เดี๋ยวเอาต้นในเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ พอดี ลูกค้าก็มาอุดหนุนนะครับ เป็นลูกค้าใหม่นะครับ อันนี้ผมแถมให้ฟรีต้นหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมแถมให้ผอไปนะครับ ต้นนี้ ให้ผอไปปลูก ให้รู้ว่าเป็นที่ระลึกนะครับ จากสวนพลอยสุวรรณนะครับ ผม ครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาอุดหนุน
ไซส์ใหญ่เป็นหมอนทองใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับเป็นหมอนทองครับผอซื้อแต่หมอนทองอย่างเดียวเลยไม่มีพันธุ์อื่นเลยครับ ต้นนี้นะครับที่เปลี่ยนนะครับ ผมต้นละสี่ สี่พันบาทต่อคู่นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ เป็นของฝากจากสวนพลอยสุวรรณนะครับ โอเคนะครับผม ครับ อาจารย์ก็ดูมาจาก ช่อง YouTube นะครับ ก็มาหาเรานะครับ เราก็ไม่ให้ผิดหวังนะครับ จัดให้เต็มที่ตามความสวยนะครับเนี่ยครับกิ่งเยอะเกินไปนะครับ ผมหนีบออกให้ด้วยนะครับ อันนี้ เพราะว่าผอก็เคยปลูกแล้วนะครับ แต่จะปลูกแต่ไซส์เล็ก ๆ นะครับ เพราะว่า อ่าเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามีไซส์แบบนี้ แต่ผอบอกว่าปลูกแล้วไม่ทันใจครับ อยากได้ที่ทันใจหน่อยเอาแบบนี้ไปเลย อ่ะเนี่ยมันใหญ่ออกมันใหญ่นะครับ แต่ผมตัดทิ้งให้เลยครับ มันใหญ่มันมันมากเกินครับกิ่งมันมากเกินไป อ่า ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ได้ต้นไม้สวยๆไปเลย ครับ อันนี้ก็เป็นต้นเสริมรากนะครับ ตอคู่นะครับ แบบนี้ไปปลูกสองปีนะครับ น่าจะติดดอกนะครับ ถ้าดินงามๆ อันนี้ก็เลี้ยงมาแล้วนะครับสามปีนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ กิ่งกระโดงนะครับ พันหมอนทองครับผม มีนอกจากไซส์นี้แล้วนะครับ และไซส์เล็ก เดี๋ยวจะมีไซส์ ยักษ์นะครับ อีกสี่ต้นนะครับ ผมที่เอาไปปลูกแบบปีครึ่งออกลูกนะครับผม
หมอนทองเข่งไซส์ใหญ่ๆนะคะ เจ้านี้นะคะก็คือสั่งหลายไซส์เลยนะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ แล้วก็มีดินมีผลิตภัณฑ์ดูแลต้นทุเรียนนะคะต่างๆนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่อุดหนุนสวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้ทุกท่านเลยนะคะ